สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Memory Dream Fun นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำการ์ตูนเรื่องใหม่เรื่องหนึ่งกันนะครับ ปกติจะไม่รีวิวการ์ตูนเรื่องนี้นะ เพราะผมถือคติว่าถ้ามันดังอยู่แล้วนะฮะ หรือมีชื่อเสียงประมาณหนึ่ง อยู่แล้วนะครับ คือมันฮิตมากๆเนี่ยก็ไม่อยากจะแนะนำเท่าไหร่นะฮะ เพราะว่าทุกท่านน่าจะรู้จัก กันดีนะครับ กับเรื่องที่มีชื่อว่าชีวิตไม่ต้องเด่นขอแค่เป็นเทพในเงานะครับ แต่งเรื่องโดยไดซุเกะไอซาวะนะครับ ภาพโดยไทโซนะครับ แล้วก็ แปลโดยรัชนาถชัยปิยพรนะครับ อันนี้ก็จะมีทั้งเวอร์ชัน light novel แล้วก็ manga ให้ทุกท่านได้สะสมกันเลยนะครับ ของค่าย Phoenix Next หรือว่าคาโดคาวะนั่นเองนะครับ อันเนี้ยก็จะเป็นการ์ตูนฮิตเรื่องหนึ่งนะฮะที่ พูดไปเนี่ยทุกคน หลายๆคนเลยแหละที่ใครอยู่ในวงการนี้จะต้องออกขึ้นมานะครับ ก็เลยไม่อยากจะ แนะนำเท่าไหร่ เพราะคิดว่าน่าจะมีคนแนะนำไปประมาณหนึ่งแล้วนะครับ ปกติจะเลือกเรื่องที่น่าสนใจนะฮะ เรื่องที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงเอามาแนะนำ อาจจะมีบ้างที่ ตามเรื่องกระแสนั้นๆนะครับ แต่อาจจะไม่ได้ฮิตมากขนาดนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องแรกนะฮะที่ผมจะมารีวิว ตามกระแส แบบหนักๆกับเขาบ้างนะครับ เรื่องนะฮะชีวิตไม่ต้องเด่นขอแค่เป็นเทพในเงานะครับ ก็ จะกล่าวถึงนะครับเด็กชายคนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่ามิโนรุนะฮะ ในเรื่องเนี่ยมิโนรุเนี่ยเขาก็เป็นเด็กนักเรียนธรรมดานะครับในโลกปกติคือในโลกมนุษย์ทั่วไปนะครับ ก่อนที่จะเป็นอิเซไคในเวลาต่อมานะครับอิเซไคก็คือการข้ามไปต่างโลกตามการ์ตูน อิเซไคทั่วไปนะครับ หรือการ์ตูนต่างโลกต่างพิภพอะไรทั่วไป ซึ่งตัวมิโนรุเนี่ยก็จะได้ข้ามไปนะครับ แต่ก่อนที่เราเนี่ยจะมากล่าวถึงเรื่องย่อๆของเรื่องนี้กันนะครับ เราก็ต้อง กล่าวถึงโรคโรคหนึ่งก่อนนะครับ โรคที่มีชื่อว่า จูนิเบียวนะครับ ทำไมต้องเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ เพราะว่าไอ้พระเอกเนี่ยมันเป็นจูนิเบียวนะครับ จูนิเบียวนะครับ หรือว่า สิ่งที่ชาวญี่ปุ่นเรียกกันว่า โรคม.2 นะครับ หรือว่าเรียกสั้นๆว่าเบียวนะครับ จูนิเบียวเบียว หรือว่าโรคม.2 ก็คือ กลุ่มอาการเดียวกันนะครับ เป็นอาการหลงผิดชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนเด็กๆเนี่ยเราก็จะชอบมีจินตนาการใช่ไหมครับว่าเราอยากจะเป็นซุปเปอร์ไซย่านะครับ ปล่อยพลังขึ้นตรงขึ้นเต่าอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยเราก็จะมีมโนภาพในหัวแล้วเราก็จะเล่นเป็น ตัวแทนของตัวละครนั้น อย่างเล่นเป็นโงกุลโกคูอะไรอย่างนี้นะฮะ อาจจะไม่รู้จักกันนะฮะถ้าพูดว่าโงกุลนะแต่ถ้าพูดว่าโกคูก็น่าจะรู้จักกันนะฮะก็คือพระเอกของเรื่องดราก้อนบอลแซดอย่างนี้หรือว่าขบวนการเซนไตต่างๆมนุษย์5สีนะครับหมวดตันเซนไตก็คือ การแปลงร่างเป็นมนุษย์5สีไอ้แดงดำน้ำเงินชมพูอะไรแบบนี้ฉันแย่งกันจะเป็น ตัวสีแดงตัวสีดำนะฮะตอนเด็กๆเนี่ยเราก็ต้องเคยผ่านช่วงเวลา ประเภทนี้มาบ้างนะครับผมก็เคยนะครับทุกคนผมว่าก็น่าจะเคยแหละ แต่ว่า ประเด็นอยู่ที่นะครับไอ้โรคจูนิเบียวเนี่ยมันเกิดขึ้นในคนที่เป็นผู้ใหญ่ระดับหนึ่งแล้วนะครับ คือในตอนเด็กเรารู้ว่าเป็นจินตนาการใช่ไหมตอนเด็กเราอาจจะไม่รู้ว่า มัสคอตเนี่ยที่มันขยับได้เนี่ยมันมีคนอยู่ข้างในนะฮะแต่พอโตมาระดับหนึ่งเราก็จะรู้ว่า ความเป็นจริงแล้ว คนที่อยู่ในชุดนั้นเนี่ยใส่ชุด costume เซนไตหรือว่าตุ๊กตา พี่ไก่ใน KFC ทั่วไปเนี่ยมันมีคนอยู่ข้างในนะฮะ พอเราเริ่มโตขึ้นรับรู้มากขึ้นความเข้าใจต่อโลกเราก็จะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ เรารู้แล้วนะว่าอันนี้มันเป็นโลกจินตนาการไม่ใช่โลกแห่งความเป็นจริงนะ แต่จูนิเบียวไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะจูนิเบียว ก็จะยังคงเชื่อ ว่าไอ้ไก่ตัวนั้นน่ะชุดนั้นน่ะ มันคือไก่จริงๆครับมันไม่ได้มีคนอยู่ข้างในนะครับใครอย่ามาบอกว่ามีคนอยู่ข้างในนะทำลายความฝันวัยเด็กฉันนะ ประมาณนี้นะครับก็คืออาการหลงผิด คิดว่า เป็นเรื่องราวที่อยู่ในการ์ตูนอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันนะครับแล้วก็เชื่อเป็นจริงเป็นจังด้วย จนใครที่แบบมีอาการแบบเล่นเป็นมนุษย์เซนไตดราก้อนบอลแซดอะไรตอนโตเนี่ย ทุกคนเขาจะถูกเหมารวมกันหมดว่าเป็นจูนิเบียว หรืออาการเบียว หรือว่าโรคเด็กม.2 นั่นเองนะครับทีนี้มันเกี่ยวกับไอ้พระเอกยังไงนะครับก็คือไอ้พระเอกมิโนรุเนี่ยในโลกของเราทั่วไปเนี่ยเขามีอาการนี้อยู่นะครับก็คืออาการจูนิเบียวครับเขาดู พวกอินเซกไคต่างโลกมากแหละดูการ์ตูนดู manga เนี่ยแล้วเขาก็เก็บไปฝันไปจินตนาการนะครับว่าเขาเนี่ย เป็นผู้นำองค์กรแห่งหนึ่งนะครับแล้วก็ออกไปปราบเหล่าร้าย ยามค่ำคืนนะครับฝึกปรือฝีมือนะครับ เขามีแผนว่า จะทำตัวเป็นคนอ่อนแอในยามปกตินะครับเพื่อซ่อนความเก่งกาจไว้เหมือนการ์ตูนหลายๆเรื่องนะฮะแล้วออกไปปราบเหล่าร้ายเนี่ยตอนกลางค่ำกลางคืนนะครับเขาก็ถือไอ้ แฉลงนะครับงัดเนี่ย ถือไปเป็นอาวุธนะครับมีการฝึกร่างกายฝึกฝน จนร่างกายแข็งแรงมีการฝึกฝนการใช้อาวุธนะครับเข้าไป ปราบปรามเหล่าร้ายนะครับมีคนร้ายจะมาทำไม่ดีไม่ร้ายคนนู้นคนนี้ไอ้นี่ก็เข้าไปตีกระบาลชาวบ้านเขานั่นแหละ แต่ในเรื่องจริงมันเป็น สิ่งที่ไม่ดีไงนะฮะคือ มันไม่สามารถแยกความจริงออกจาก เรื่องของจินตนาการได้นะครับเพราะว่ามันคิดว่าเรื่องที่ทำเนี่ยถูกต้องแล้วเพราะไปกำจัดเหล่าร้ายไปตืบเหล่าร้ายแต่ในความเป็นจริงเนี่ยคือเราเป็นคนธรรมดาจะออกไปสู้ก็อาจจะโดนยิงตายโดนแทงตายหรือโดนตืบตายนะฮะเพราะฉะนั้นเด็กๆอย่าไปทำตามเขานะ แล้วก็ เขาเนี่ยก็ออกไปโดยที่ นอกจาก ไม่กลัวที่จะโดนทำร้ายแล้วเขาก็คิดว่าการทำร้ายคนอื่นมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องด้วยซึ่งมันไม่ใช่นะฮะ ก็ใครดูเรื่องนี้แล้วก็อย่าไปทำตามนะ <laughs> เน้นย้ำอีกทีนะครับทีเนี้ย มิโนรุเนี่ยเขาก็มีความหลงใหลในการเป็นฮีโร่เนี่ย ในโลกเบื้องหลังมากๆเลยนะฮะ จนเขาคิดวิธีเนี่ยที่จะไปต่างโลกสารพัดวิธีนะครับแล้วก็ สุดท้ายเนี่ยเขาก็เลยคิดว่าวิธีที่จะไปต่างโลกได้ตามการ์ตูนต่างๆที่เขาบอกกันก็คือกระโดดไปให้ทรัคซังนะฮะหรือว่ารถ บรรทุกชน อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็เขาก็โดนชนจริงๆนะ พอตื่นออกมาก็มาอยู่อีกโลกหนึ่งนะครับ แล้วเขาก็ใช้ชีวิตนะครับ ในฐานะชายที่มีชื่อว่า ซิด คาเกโน่นะครับเมื่อมิโนรุเนี่ยกลายเป็นทายาทตระกูลขุนนางชื่อว่าซิดเนี่ย เขาก็ยังคงต้องการความฝันแบบดั้งเดิมของเขานะครับ คือการแอบทำอะไรลับๆนะครับเป็นตัวละครลับเพื่อไปปราบเหล่าร้ายแล้วก็ต้องซ่อนตัวตน ด้วยทำการแสดงตัวให้เหมือนคนอ่อนแอมากที่สุดนะครับ ไอตัวซิดเนี่ยความจริงมันก็ไม่มีอะไรนะฮะมันก็เบียวๆทั่วไปแหละ มันมีพี่สาวอยู่คนหนึ่งนะฮะก็เป็นขุนนงขุนนาง สืบเชื้อสายทายาทมามีความเก่งกาจด้านเพลงดาบคนชื่นชมไปทั่วนะครับแต่ตัวมันเนี่ยก็จะทำ ตรงกันข้ามนะฮะก็คือ ทำให้ตัวเองอ่อนแอดูกระจอกงอกง่อยมากที่สุดนะครับแล้วเขาก็ บังเอิญนะครับไปช่วยเอลคนหนึ่งนะครับที่ต่อมาจะใช้ชื่อว่าอัลฟานะครับ เขาก็พูดไปส่งเดชแหละด้วยความเบียวอะ โมโมไปว่ามันมีองค์กรลับเนี่ยทำให้เธอเป็นแบบนี้นะฉันก็เลยต้องมาช่วยเหลือองค์กรที่ว่าเนี่ยมันควรจะกำจัดออกไปนะครับเพื่อเด็กๆและคนส่วนรวม ที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่อาจจะโดนลูกหลงมาด้วยได้นะฮะอะไรประมาณนี้นะ มันก็โม้ให้อัลฟาฟังก็เชื่อเป็นตุเป็นตา แล้วบังเอิญน่ะทุกครั้งที่มันโม้อะไรออกไปนะฮะ กลับกลายเป็นว่าเรื่องนั้นมันมีจริงๆในโลกนี้นะ แล้วเนี่ยเขาก็ไปก่อตั้งองค์กรลับที่ชื่อว่า ชาโดว์ การ์เด้น มา โดยที่เจ้าตัวไม่รู้นะครับแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยพอรู้ข่าวคราวว่ามีการตั้ง กลุ่มองค์กรลับที่ว่าชื่อว่า ชาโดว์ การ์เด้น ขึ้นมาเนี่ยเขาก็เอออห่อหมกไป ด้วยกันนะฮะ คนที่เป็นลูกน้องก็ไม่รู้ว่าไอ้นี่มันมั่วถั่วๆไปวันๆนะฮะเพราะว่ามันเบียวนะฮะมัน อยากจะเล่นเป็นตัวละครลับนะฮะ ไปไฟท์กับชาวบ้านนะฮะเพื่อสนองนีดตัวเองล้วนๆนะบางทีมันก็ไม่ได้มีเหตุผลอะไรเป็นพิเศษแหละเพราะว่ามัน แค่อยากจะเล่น ตีต่างว่ามันเป็นฮีโร่นะครับแต่ว่าปรากฏว่าในโลกนี้มันมีพลัง ที่ใช้เวทมนต์อะไรแบบนี้ได้นะครับแล้วมันก็ฝึกฝนจนชำนิชำนาญแล้วก็เก่งกาจเอามากๆนะครับ ไปป่วนทั่วนะครับโลกแฟนตาซีแห่งนี้นะครับจนชื่อกาชาโดว์การ์เด้นเนี่ย ขจรกระจายใหญ่ เกินที่จะควบคุมนะครับ โดยเขาก็ตั้งองค์กรเนี้ยโดยที่บอกว่าจะต่อกรกับลัทธิเดียโบลอสนะครับเพื่อยับยั้งการคืนชีพของจอมมารปกป้อง ความสงบสุขของ ทุกคนเอาไว้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีเหล่าลูกน้องนะครับที่ ไปเก็บมาได้มั่งนะฮะมีการรับสมัครบ้างนะครับ ก็จะมีเพิ่มเติมมาเป็นเบต้าอัลฟาแกมมา ต่างๆนะครับเป็นชื่อต่อๆกันไป รวมทั้งสิ้นเนี่ยจะมีตัวหลักอยู่7คนนะครับแล้วก็คนในองค์กรอีกหลายร้อยคนนะครับโดยที่ลูกน้องเนี่ยมักจะไม่รู้เลยนะฮะว่าซิดคาเกโน่มันคิดอะไรอยู่พอพูดอะไรมาก็คิดเป็นตุเป็นตะคิดไปเองนะฮะแล้วก็ คิดว่าไอ้พระเอกเนี่ยมัน จะทำสิ่งที่ดีงามเลิศหรูอลังการนะครับ แล้วบังเอิญว่าไอ้พระเอกเนี่ยมันดันมีค่ารักบวกๆเหมือนคิงในเรื่องวันพันแมนนะฮะหรือว่าบาร์กี้ในวันพีซเนี่ย เยอะมากๆนะฮะประกอบกับความเก่งกาจของมันการวางแผนของมันด้วยนะครับมันก็เลยทำให้ดูสมจริงยิ่งขึ้นไปอีกนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็แค่จูนิเบียวนะครับ ใครได้ยิน เรื่องราวของเรื่องนี้ทุกคนก็จะว่าเป็นเสียงเดียวกันว่าไอ้พระเอกมันเบียวนะฮะเป็นจูนิเบียวนะฮะมันกาวขั้นเทพนะ ดูไปมันก็จะมีความ contrast ระหว่างความตลกและความจริงจังอยู่นะครับ ก็เป็นเรื่องนึงที่แหวกออกไปที่ตัวเอกแบบไม่ได้แบบเก่งกาจจนเวอร์หรือไม่ได้อ่อนแอจน ท้อแท้นะฮะแต่ว่า เก่งด้วยกาวด้วยผสมกันนะฮะอารมณ์มันจะคล้ายๆผู้กล้าลาโลกแล้วนะแต่ว่ามีความจริงจังที่มากกว่านะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบแนวแฟนตาซีแอคชั่นนะฮะแล้วก็มีมุกตลกสอดแทรกแบบนี้ผมก็แนะนำเลยนะครับกับ เรื่องที่มีชื่อว่าชีวิตไม่ต้องเด่น ขอแค่เป็นเทพในเงานะครับ ไม่รู้ว่าณสุดท้ายมันจะจบลงตรงไหนนะครับก็ถ้ายังไงแล้วก็ไปหาอ่าน หาซื้อมาสะสมกันได้นะครับสุดท้ายนี้นะครับผมก็อยากจะบอกว่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์อย่าลืมกด Subscribe ให้ Memory Dream Fun ด้วยนะครับ สวัสดีครับ